เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Yokai Watch 2 นะครับ Bony Spirits นะครับผม ก็เพิ่งได้แผ่นมาสดๆร้อนๆเลยครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ เพิ่งจะมาเล่น Yokai Watch ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลยดีกว่า เอ่อ อะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Yokai Watch 2 ลิงก์กันก่อนนะครับผม อืม อ๋อโอเคครับเรายังไม่มี อ่าภาค Fresh อะไรนะ Freshy Soul ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเรามา กด New Game เลย อะไรดี เอาอะไร ผมว่าคนเล่นผู้ชายเยอะแล้วนะเรามาเล่น ผู้หญิงดีไหมอ่ะผู้หญิงกันแล้วกัน โอเค เลือกชื่อ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะเขียน คู่นะฮะเอาไม่ใช่ โอเคไปเลือกชื่อกันดีกว่า อืม ไม่เอาดีกว่าเอา ชายแล้วกัน ชื่อก็ นี่แหละ เอาเป็นชอนนี่นี่แหละเนาะ จัดไป
Yokai Watch, Bony Spirits!
หึอะไรอะ อะไรเหรือ
Ah, the Yokai Watch.
The loathsome device that connects humans and yokai has no place in our ideal world.
Has no place in our ideal world.
คุณยายเป็นใครอะ <laughs> ยาย ยายมาขโมย Yokai Watch แล้วก็จากไปเลย อะไรอะ ขอ chapter แรกครับ The Vanishing Watch ครับผม อืม <coughs> หรือว่านาฬิกาที่หายไปนั่นเอง อืม โอเคก็ เขาบอกว่า ตื่นได้แล้วชอนนี่ เออ ขออีกห้านาทีนะครับ ขอหลับอีกห้านาทีแล้วกัน ไม่ได้ คุณแม่บอกว่าเราสัญญากันไว้แล้วว่าวันนี้เราจะไปช้อปปิ้ง ไม่ใช่เหรอ จำได้ได้หรือเปล่า ไป รีบลุกขึ้นมา แล้วก็ไปแต่งตัวได้แล้ว เฮ้ย ก็ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ โอเค ทีนี้เขาก็จะมาสอนเราเดินใช่ไหม อืม โอเค นี่ก็จะหัดวิ่งฮะ อ๋อ นี่จะมีสตามิน่าใช่ไหม อ่า โอเค ไป ลงไปข้างล่างกัน จะมีอะไรรอเราอยู่ นี่บอกกันเลยนะว่าแบบเล่นไม่เป็น <laughs> นี่คือคุณแม่ อรุณสวัสดิ์ชอนนี่ ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อ่า เธอได้เขียน Summer Diary หรือเปล่า เมื่อคืนเนี่ย ได้เขียนหรือเปล่า ฮะ เอ่อ ดูเหมือนว่าจะลืม เธอต้องเขียนทุกวันนะ เพราะ อ่าในที่สุดก็ตื่นกันได้สินะ อ่ะ งั้นเราไปกันเถอะ โอเค ไปกันเลย ก็ไปกันเลย เออ แต่ก็ขับรถระวังดีๆกันด้วยล่ะที่รัก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปช้อปปิ้งกันนะครับผม เออ เราไม่สังเกตเลยเลยว่าแบบนาฬิกาเรานี่มันหายไป แต่เมื่อคืนแล้วนะ <laughs> ช้อปปิ้งกันแบบว่า สนุกสนาน <laughs> ไปซื้อของเล่น <laughs> โดนแม่ด่า <laughs> อะไรเนี่ยมาอยู่กันในร้านอาหารใช่ไหม เขาจะไปทำอะไรกันอ่ะ อืม เฮ้ย ที่รัก ก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ย ทำไมเราไม่ อ่า แวะเพื่อหาอะไรทานหน่อยล่ะ อืม <laughs> อ่า เธอนี่รู้ใจฉันจริงๆเลยนะ งั้น อืม โดนัทล่ะ เป็นไง cutscene รัวๆ <laughs> วันนี้เข้าแบบ cutscene รัวๆ ร้านชื่อว่าอะไรอะ สปิริตโดนัท ฮะ ทำไมมันมีร้านโดนัทสองร้านน่ะ อืมสปิริตโดนัทกับโซโดนัท อ่าคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราจะเข้าร้านไหนกันดีครับ แน่นอนสิก็ต้องเป็นร้านสปิริตอยู่แล้วไปกันเถอะ ไม่อะไรนะไม่ได้ เราต้องเข้าไอ้ พวกเราคือโซแฟมิลี่ ฮะ อะไร ไม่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  ถ้าเป็นโดนัทเนี่ยนะ มันก็ต้องเข้าสปิริตสิ แต่ฉันน่ะ ชอบแค่ร้านโซโดนัทเท่านั้นนะ เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะสปิริตโดนัทสิอร่อยที่สุดแล้ว ไม่จริง โซโดนัทนะมีทั้งความนุ่มและความอร่อย และมันก็ดีกว่าไอ้เจ้าสปิริตโดนัทแน่นอน ฮะนี่เธอว่าไงนะ เธอก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าสปิริตโดนัทน่ะอร่อยกว่า เธอบ้าไปแล้วโซโดนัทน่ะ มันคือโดนัทที่ดีที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดในเมืองแล้วนะเว้ย เดี๋ยวนะ มันก็เข้าคนละร้านไปดี ทำไมต้องมาเถียงกันด้วยวะ อืม คนที่จะตัดสินใจ ได้ก็มีแต่ชนนี่เท่านั้นแหละ เป็นความคิดที่ดีนี่ งั้น เราก็ให้ชนนี่ตัดสินใจแล้วกัน ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ ผมเหรอ โอเค อ่ะ เอาเงินไป แล้วก็ เอาไปซื้อ โดนัทที่ดีที่สุดเลยนะชนนี่ ได้เงินมา สิบดอล อืม ก็ได้ นะ ผมก็รู้แหละว่าชนนี่เนี่ย จะต้องเลือกสปิริตใช่ไหม ไม่ไม่ไม่จริงอ่ะ ชนนี่ของเราเนี่ย เขาอะเป็นเด็กของโซ เพราะฉะนั้นต้องเลือกโซ เนี่ยนะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ อ้าวสปิริต อ้าวโซ อ้าวเถียงกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า <laughs> โอเค ยังไงดีอ่ะ อ่า ตรงนี้ <laughs> หรือว่าตรงนี้ดีวะ เออ ใจเย็นใจเย็นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปนอกถนนได้ไหม ปล่อยให้เขาเถียงกันก่อน อ่า ตอนนี้เราเล่น Bony Spirit ใช่ไหม งั้นผมขอเลือก สปิริตนะ จะได้ตรงกับชื่อตลับ ก็ไม่รู้ว่า จะมีผลอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาคุยกับ อ่า เขาเรียกว่าผู้ชมทางบ้านกันอยู่ดีกว่า อ๋อ มาซื้อของกันเหรอฮะ มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีโดนัทที่ไหนนะ ที่จะอร่อยไปกับโซโดนัทอีกแล้ว มันในในโดนัทอ่ะ มันจะมีทั้งครีม ก็เวลากัดเข้าไปเนี่ย มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าทะลักออกมาจากปาก โอ้โห อะไรจะสโลแกนอะไรจะดีขนาดนั้น มาดู คนนี้ดิ เขาว่าไงบ้าง มาอีกแล้ว มาช้อปปิ้งกันเหรอ ถ้าคุณจะมอง ถ้าคุณกำลังมองหาโดนัทเนี่ย ให้มาที่อะไรเนี่ย สปิริตโดนัทสิ ที่เนี่ยนะ คือสุดยอดโดนัทเลยนะเว้ย มันมีทั้งความหวาน ละลายในปาก มีทั้งครีม โอ้โห นี่มันจะไม่มีอะไรที่แบบดีกว่านี้อีกแล้ว เอาละกู <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ก็เถียงกัน <laughs> ลองวิ่งให้รถชนดูดิ ไม่ได้ เด็กซ้อนท้ายมอไซค์ได้ไหม วิ่งตามรถสิ ปาหิน กระชากกระเป๋า ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอ้ย เลินรถบีบแตรใส่ โอเค อ่ะ งั้นใส่สปิริตกันเถอะ มีอะไรไหม อืม ฉันน่ะ ชอบโดนัทที่มีกลิ่นหอมที่สุดเลย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ฉันเลือกสปิริตโดนัทยังไงล่ะ ผู้คนน่ะ ที่คำ เอ้ย ที่แบบ มา ที่โซโดนัทเนี่ยนะ ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ โอเค ไป <laughs> ทำไมหน้า หน้าตาเจ้าของร้าน ทำไมมันเหมือนกับศพอย่างนี้วะ โอเค ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ พวกเราอ่ะ มีโดนัทที่อร่อย อร่อยมากด้วยแหละ อยู่ที่สปิริตโดนัท หนึ่งกล่องอ่ะ อ่า มีแปดชิ้นนะ ราคาก็ เก้าดอลลาร์ เป็นไง สนใจหรือเปล่า อืม ก็ สนใจก็ได้อ่ะ อ๋อ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ หวังว่าจะพบกันใหม่นะครับ โอเค เราก็ได้สปิริตโดนัทมาแล้ว นี่ก็ไปคุยกับพ่อ คุณพ่อ ขอโทษที่ทำให้รอนาน อ่า ผมได้โดนัทมาแล้ว ทำไมคุณถึงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยล่ะ ฮะ อะไร ถ้าเธอยังทำตัวเป็นเด็กอยู่นะ ฉันก็ต้องทำตัวเป็นเด็กกับเธอสิ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว ผมได้โดนัทมาแล้ว ฮะ โดนใบ อ่ะ เอาไป ก็เราก็ส่งสปิริตโดนัทให้กับครอบครัวเรานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะ พ่อกับแม่จะพูดว่าไง ขอบคุณ อืม โอเค เราอะ ยังอยู่ไม่ไกลมากจากบ้านนะ อ่า ถ้ากลับไปแล้วนะ เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะ โอเค เดินคอตกไปเลยเว้ย อะไรอ่ะ <laughs> กูทำอะไรผิดเนี่ย แย่แล้ว อ่า มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่กับพ่อเนี่ย เขาไม่น่าจะ มาทะเลาะกันก็ก็แค่เรื่องโดนัทเลยนะ อืม มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะ แล้วเนี่ยแบร์เฮ้ย คุณหมี คุณหมีกับคุณเอ็ดดี้ อ่า เป็นไงบ้าง กำลังทำอะไรอยู่เหรอ โอ้ เรามีบางสิ่งบางอย่างที่สุดยอดจะมาโชว์นาย ใช่ป่ะเอ็ดดี้ ใช่ อ้าว ดูสิ ดูซะ นี่ไง ทาดา เมกาวอช ฮะ นั่นมันนาฬิกาที่กำลังเป็นที่นิยม ในหมู่เด็กๆไม่ใช่เหรอ แล้วพวกนายได้มันมาได้ยังไงอ่ะ อืม ก็เป็นการ วางแผนนะ เก็บอดออมประมาณสามเดือนนะ กว่าจะได้มาเนี่ย มันกันน้ำได้ด้วย แล้วก็มีอะไรเนี่ย กัน กันแรงสั่นสะเทือน อืม แล้วก็สามารถใช้ในน้ำลึกได้ด้วยนะ หรือว่าในอวกาศ ก็ มันสามารถสื่อสารกันได้ด้วย แล้วก็มี จี พี เอส ด้วยนะ ยังมี กล้องอีกต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นร้อยแปดอะไรก็ตาม ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ โอ้สุดยอดไปเลย อืม อ่ะ ฮะ มัน เหมือนกับมีอะไรแปลกไป ฉันลืมนาฬิกาหรือเปล่านะ ฮะ แบ้ พวกเราต้องไปกันแล้วแหละ เดี๋ยวพวกเราจะไปสายกันนะ อ่า ใช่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  ไปเถอะ อย่าปล่อยให้เคที่รอนานเลย หืม อ้าว พวกนายกำลังจะไปเจอเคที่กันเหรอ ใช่ พวกเราอ่ะกำลังจะไปจับแมลงกันที่ Triangle Park ฮะ จะ จะโอเคหรือเปล่าถ้าฉันจะไปด้วย เอ่อ ฉันก็ เอ่อ แค่อยากจะไปจับแมลงก่อนที่ฉันจะกลับบ้าน แต่ก่อนอื่นฉันก็ต้อง ไปเอาที่จับแมลงก่อนนะ โอเค ได้เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปก่อนนะ ก็ไปเจอกันที่นั่นเลยแล้วกัน แล้วเจอกันชอนนี่ โอเค แล้วเจอกัน โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปบ้านเราครับ ก็อยู่จากนี่ เดี๋ยวนะ ต้องวิ่งไปใช่ไหม โอ้เดี๋ยว ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็สำรวจไปด้วยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนี้ บ้าน เพิ่งสร้างนะครับ มีอะไรเข้าไปไม่ได้ ครับสะพาน มีอะไรอู้ เด็กๆไม่ควรเอาอย่างนะ <laughs> เดินข้ามถนนแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ลองเข้าไปนี่ได้ไหม เปิดไม่ได้นะโอเค กลับบ้านอ้าวรถพ่อกับแม่ยังไม่ถึงเลย แมวแมว เมียวอ้าวแค่นี้เหรอ <laughs> โอเคเรากำลังกลับบ้านนะครับเพื่อมาเอาที่จับแมลงนะครับ อืม ฉันคิดว่าที่จับแมลงของฉันน่ะมันน่าจะอยู่สวนหลังบ้านนะ มันน่าจะอยู่นั้นแหละ อืม ก็เดี๋ยวฉันก็เกิด ออกอ่าจากห้องครัวนะครับประตูที่ออกไปสวนหลังบ้านก็อยู่ตรงห้องครัว โอเค นี่ไง เจอแล้ว ได้แล้วที่จับแมลง ป่ะ ทีนี้เราก็ไปจับแมลงกับเพื่อนๆของเรากันเถอะ ปึ๊บ ใส่รองเท้า ไป ลุยกันเลย โอ้บ้านเคที่อยู่ตรงนี้ โอเค เราเป็นคนดี กดได้ไหม มีไฟเขียวไหม นี่ไฟแดงอยู่นะครับ ปกตินะครับ กดได้ไหม อ่า นี่ไง นี่ไง กดละ นี่นี่ นี่ เห็นไหม เราต้องกดปุ่มกันนะครับ มาแล้ว อะไร เถียงกันเรื่องแมลงอยู่ นี่เราจะต้องมาตอบคำถามอย่างนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ชอนนี่ ว่าไงเคที่ ฮะ perfect โอเค ทีนี้เราก็จะมาแข่งจับแมลงกัน เมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้ว โอเค เป็นความคิดที่ดีนี่ งั้นก็มาดูกันเลยว่าใครจะชนะ อืม ใครก็ตามที่จับแมลงที่หายากที่สุด คนนั้นเป็นฝ่ายชนะ โอเค งั้นก็ถ้าจับแล้วก็มาเจอกันตรงนี้เลยแล้วกัน อืม งั้นก็ แมลงสามตัวนะ ในแมลงสามตัวนะ จับมาสามตัว แล้วก็เอามาดูกันว่าของใครนั้นจะหายากกว่ากัน โอ้ โอเค นี่สำหรับเธอ ชอนนี่ อ๋อ ก็ได้ Black Syrup มานะครับ หรือว่าเป็น เป็นยางครับ ยางไม้อะไรเงี้ยแบบ อ่า จะมีแบบรสชาติหวานนะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิด อ่า ประมาณนั้น โอเค การจับแมลง สตาร์ท อืม ฉันคิดว่าฉันน่ะน่าจะจับแมลงที่หายากได้แน่นอน เอาละครับ งั้นก็เดี๋ยวผมขอจบ part แรกไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วน part ที่สองนั้นเราจะมาต่อกันในเร็วๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part สองครับ สวัสดีครับ